ค่ะสวัสดีเด็กๆอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ มาพบกับคุณครูขวัญ คุณครูขวัญเมืองวรโยธา นะคะ เราจะเรียนรู้กันในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ และวันแรกของสัปดาห์นี้ เราจะเรียนเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ คุณครูขวัญจะพาเด็กๆไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะเด็กๆก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมารู้จักอาหารดีมีประโยชน์ นั้นก็จะมีทั้งหมด 5 หมู่ด้วยกันเด็กๆไปพบกันเลยค่ะ ค่ะคุณครูขวัญก็จะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักหมู่ที่ 1 ก็คือโปรตีนนะคะ ซึ่งโปรตีนได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ปลานม ซึ่งจัดเป็นแหล่งสำคัญของสารอาหารโปรตีน มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตร่างกายเด็กๆด้วยนะคะ ทั้งยังมีส่วนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมทานหมู่ที่ 1 ด้วยนะคะ ก็คือโปรตีน ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็จะมารู้จักหมู่ที่ 2 ก็คือคาร์โบไฮเดรต ซึ่งหมู่นี้นะคะก็จะได้แก่ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ขนมจีน ขนมปัง ก๋วยเตี๋ยวเผือกมันนะคะ ฟักทอง ข้าวโพด ธัญพืชต่างๆ และก็แป้งต่างๆนะคะ เด็กๆ โดยอาหารดังกล่าวนี้มีสารอาหารหลักก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ช่วยเป็นแหล่งพลังงานสำคัญชนิดหนึ่งของร่างกายของเราเลยก็ว่าได้นะคะ เด็กๆ เด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมทานข้าวนะคะ ซึ่งข้าวนั้นก็จะเป็นแป้งใช่ไหมคะ เด็กๆ ก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ได้รับคาร์โบไฮเดรตหมู่ที่ 2 นะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ หมู่นี้ก็คือหมู่ที่ 3 ได้แก่เกลือแร่นะคะ หมู่ที่ 3 นี้จะประกอบไปด้วยผักชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักกาด ผักตำลึง ผักบุ้งนะคะ เป็นผักใบเขียวต่างๆ และผักชนิดอื่นๆ ที่สามารถนำมารับประทานได้ โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะ เด็กๆ ซึ่งอาหารประเภทนี้จะมีส่วนในการให้วิตามินและเกลื อแร่แก่ร่างกายของเด็กๆด้วยนะคะ และยังช่วยให้เด็กๆนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยเด็กๆนะคะ อย่าลืมทาน ผลไม้กันนะคะ แล้วก็ผักด้วยนะคะในหมู่ที่ 3 มานะคะ
ค่ะต่อ
เด็กๆก็จะมารู้จักหมู่ที่ 4 ก็คือวิตามินนะคะ ซึ่งหมู่นี้นั้นเป็นผลไม้ชนิดต่างๆ ซึ่งนอกจากผลไม้จะอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุแล้วนะคะ เด็กๆ ผลไม้ยังมีคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลอยู่มากกว่าผัก ซึ่งให้พลังงานกับร่างกายได้พอประมาณ อีกทั้งในผลไม้นะคะ ทุกชนิดยังมีเส้นใยอาหารค่อนข้างสูงด้วยนะคะ เด็กๆ ช่วยแก้ท้องผูกและช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายของเด็กๆได้ดีเชียวล่ะค่ะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมทานผลไม้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูขวัญนั้นชอบมากเลย ก็คือแตงโม ค่ะ ต่อมาเราก็จะมารู้จักหมู่ที่ 5 ก็คือไขมันนะคะ หมู่นี้ก็จะได้แก่ไขมันจากปลาเช่น ปลาทูปลาช่อนนะคะ เด็กๆ ไขมันจากสัตว์เช่น น้ำมันหมู น้ำมันตับปลา หรือไขมันจากพืชเช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันจากธัญพืชต่างๆนะคะ เด็กๆ ซึ่งน้ำมันเหล่านี้จะจัดเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของร่างกายเราเลย มีคุณประโยชน์ในด้านให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ควรรับประทานไขมันอย่างพอเหมาะด้วยนะคะ เด็กๆ